สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมพัชจารินจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกครับ ชาวเน็ตเดือดอีกครั้ง เด็ก 16 ฝ่าไฟแดงชนคนตาย โพสต์อวดใบประกาศติดนักเทนนิสทีมชาติ จากกรณีเด็ก 16 ขับรถหรูฝ่าไฟแดงไปชนหนุ่มวัย 24 ปี บัณฑิตวิศวะเกียรตินิยมจนเสียชีวิตขณะขี่มอเตอร์ไซค์ ดูเหมือนว่าเด็กผู้ก่อเหตุนะครับ ยังคงใช้ชีวิตเป็นปกติ ลงอินสตาแกรมโชว์ประกาศนียบัตร ผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทย ทำให้แฮชแท็กนะครับ เด็ก 16 ฝ่าไฟแดงชนคนตาย กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง เพื่อเรียกร้องไปยังสมาคมลอนเทนนิส ให้ลงโทษเด็ก 16 รายนี้ และขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของบัณฑิตวิศวะ โดยล่าสุดนะครับ นักกีฬาเยาวชนที่อยู่ในกระแสข่าว ก็ได้ขอถอนตัวออกจากการเป็นนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทย สึกแล้วพระฉันบวบ หลังถูกแพรรี่ไพวันแชร์ภาพลับ จากกรณีเพจ Facebook ไพวันวรรณบุตร ได้มีการโพสต์ข้อความแฉข้อมูล พระระดับมหา คือพระมหานพพล เจ้าอาวาสวัดห่างน้ำ ตำบลท่าตะโก อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ หลังมีพฤติกรรมเลี้ยงเด็กชายเอาไว้บำเรอกาม ในเวลาที่อยากจะดูดบวบ แถมยังเอาเงินนะครับ ไปซื้อรถยนต์ให้กับเด็กผู้ชายคู่ขา เอาไว้ใช้ขับอย่างสบายใจ จนกระทั่งนะครับ ได้มีการแฉรูปภาพพระฉันบวบออกมา จึงทำให้ทางเจ้าคณะอำเภอท่าตะโกนะครับ ต้องให้พระที่มีความสนิทกับนายนพพล โทรศัพท์ตามให้เจ้าตัวเดินทางมาพบ และทำการสึกออกจากการเป็นพระในที่สุด ด่วนที่สุด ตำรวจรีดเงินดาราสาวไต้หวันจริง นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดัง ออกมาโพสต์เผยว่าตำรวจห้วยขวางนะครับ สารภาพ รีดเงิน 27,000 บาท หลังมีคนไทยเป็นคนจ่าย พร้อมคลิปยืนยัน แฉมีลบคลิปหลักฐานก่อนจนมุม เมื่อเย็นนี้ผบชน.แถลงข่าวยืนยันว่า
ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ ประเด็นที่ถามมาเนี่ยคือประเด็นที่คณะกรรมการสอบสวนแล้วการประชุมเนี่ยเขาวางแนวทางการดำเนินการไว้แล้ว มีการวางกรอบการสืบสวนไว้อย่างนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับในการประชุมเมื่อวานก็มีการเร่งรัดติดตามบุคคลที่อยู่ในรถทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะผู้ขับขี่ ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับในทุกจุดที่นักท่องเที่ยวไปในทุกจุดที่ปรากฏเห็นอยู่ในภาพหรือในจุดที่อยู่บริเวณ จุดด่าน จุดตั้งจุดสกัดติดตามพยานทุกคนที่จะมาให้ปากคำเพื่อทำเรื่องนี้ให้ข้อเท็จจริงให้ปรากฏ นะครับไม่มีการตัดเข้าไปมีแต่การเรียกเพิ่มแต่ต้องตามใครที่อยู่ในตรงนั้นเราต้องติดตามตัวบุคคลเหล่านี้เคลื่อนตัวไปที่ใดเราก็ไปพิสูจน์ทราบ กล้องหน้าสถานทูตจีนเราเข้าไปดำเนินการอะไรเกี่ยวกับสถานทูตไม่ได้นะครับเรามีหนังสือประสานงานไปแล้วครับแต่ว่ารอการตรวจรับรอการชี้แจงจากท่านผู้การได้ครับกล้องติดตัวตำรวจ Combat Camera ต้องติดตัวตอนนี้มีหนังสือส่งไปตรวจที่พท.เนื่องจากไฟล์ถูกลบต้องกู้คืนมีหนังสือนำส่งอันนี้ให้ไปตรวจสอบถ้าจะลบเองหรือกล้องทับก็แล้วแต่ให้พท.ตรวจกู้ขึ้นมาในขณะที่สอบครั้งแรกยังไม่มีครับแต่ณวันนี้นะครับถ้ามีข้อมูลเอาเข้ามานะครับเอาเข้ามาทำสำนวนแล้วถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดทุกรายผิดต้องว่าไปตามผิดนะครับตำรวจที่ไม่ดีเราไม่ได้จำเป็นต้องเก็บไว้ในองค์กร นะครับเราต้องเอาออกจากองค์กรเราต้องดำเนินข้อหานี้ให้ชัดเจนนะครับไม่มีใครไปปกป้องคนบุคคลเหล่านี้ครับ ถ้ามีหลักฐานต้องดำเนินการอย่างชัดเจนครับในฐานะที่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ร่วมนะครับในภาคสังคม ต้องขอนะครับกราบขออภัยไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจในบางส่วน ทำให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสังคมและประเทศนะครับในส่วนตรงนี้นะครับในฐานะที่เป็นข้าราชการตำรวจนะขอกราบขออภัยไปยังพี่น้องประชาชนนะครับแทนข้าราชการตำรวจทุกคนด้วยครับ
ที่เมืองคอย จังหวัดอาซาไบจาน ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอิหร่าน เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 5.9 ริกเตอร์ เมื่อคืนที่ผ่านมา ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับถึง 7 คน และคนกว่า 440 คนได้รับบาดเจ็บ แผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ ส่งแรงสั่นสะเทือนไปยังหลายเมือง รวมถึงเมืองทาบิต เมืองหลวงของจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกที่อยู่ใกล้เคียง ฉลามไวเปอร์ ยอดปลาหายาก หน้าตาประหลาด เว็บไซต์ Daily Mail รายงาน การค้นพบฉลามไวเปอร์ ฉลามสายพันธุ์หายาก ค้นพบครั้งแรกในปี 2529 จะถูกค้นพบได้แค่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนใต้ของญี่ปุ่น หมู่เกาะโบนิน มหาสมุทรแปซิฟิกทางเหนือของประเทศมณฑลไถตง และหมู่เกาะฮาวายเท่านั้น สิ่งที่ทำให้พวกมันเป็นประเด็นน่าสนใจขึ้นมาในโลกอินเทอร์เน็ต น่าจะเป็นเพราะขากรรไกรสองชั้นของพวกมัน ที่ดูไปก็คล้ายกับเอเลี่ยน หรือไม่ก็หน้าตาของพวกมันที่คล้ายกับวีนอมที่เราเคยเห็นในภาพยนตร์ สภาพอากาศโลกที่แปรเปลี่ยนในช่วงนี้ ก่อให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆมากมาย โดยในตอนนี้นะครับ ประเทศที่มีอากาศร้อนที่สุดก็คือประเทศออสเตรเลีย ที่มีอุณหภูมิสูงถึง 44.6 องศา ส่วนประเทศที่มีอากาศหนาวที่สุดนะครับ ก็คือรัสเซีย ที่มีอุณหภูมิติดลบถึง 57 องศา และประเทศที่มีฝนตกหนักที่สุดนะครับ ได้แก่ประเทศนิวซีแลนด์ ที่มีปริมาณน้ำฝนถึง 458.6 มิลลิเมตร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมพัชจารินและทีมงานจับกังข่าว ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand